สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยมาไขลายดวงชะตา พยากรณ์ดวงชะตา ของชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งท้ายปีนี่นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภนี่นะครับคือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่สาม ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนู วันที่สี่ ดาวอังคารย้ายเข้าราศีพิจิก ดาวพุธย้ายเข้าราศีธนู วันที่ สิบหก ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีธนู วันที่ ยี่สิบห้า ดาวเกตุย้ายเข้าราศีพฤษภ และวันที่ ยี่สิบหก ดาวพุธย้ายเข้าราศีมังกร ซึ่งดาวที่ให้คุณ ในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวอังคารแล้วก็ดาวเสาร์ ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็เจ้าเดิมเจ้าเก่าก็คือดาวราหู ซึ่งดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในเดือนนี้ในลักษณะนี้จะส่งผลต่อชาวราศีพฤษภยังไงนั้น เรามาพูดมาคุยกันในด้านแรก เป็นดวงในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพุธ โคจรไปสถิตในภพมรณะในราศีธนูนี่นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม จะส่งผลให้ตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ จนถึงเดือนนี้ชาวราศีพฤษภมักจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีเรื่องให้ต้องใช้เงินอยู่ตลอดเวลาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ขาดคนช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของการเงิน และหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรไปสถิตในภพสุภะตรงนี้จะส่งผลให้การเงินที่มันติดขัดการเงินที่มันมีปัญหานี่นะครับ มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสนะครับที่จะได้ รับเงินจากสิ่งที่ท่านไม่คาดคิดว่าจะได้มา คนที่ทำธุรกิจกิจการต่างๆเนี่ยนะครับกำไรก็จะเพิ่มมากขึ้น หรือคนที่เปิดธุรกิจกิจการต่างๆนะครับ คนที่เริ่มจะทำหรือคนที่เปิดก็จะมีโอกาส ได้รับงานเพิ่มมากขึ้นนะครับกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา ในช่วงนี้คนที่ตั้งเป้าหมาย วางแผนในชีวิตนี่นะครับ ว่าจะต้อง ซื้อนู่นนี่นั่นต่างๆ ก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีที่จะริเริ่มเริ่มต้นในการหารายได้ในการเก็บเงิน เพื่อให้ได้สิ่งที่ท่านต้องการ นอกจากนี้ชาวราศีพฤษภนี่นะครับ มักจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริม จากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการเปิดกิจการในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support นะครับ ในเรื่องของเงินทุน ส่วนในเรื่องของโชคลาภดาวเจ้าเรือนลาภะ คือดาวพฤหัสบดีจรไปทับภพกัมมะ ตรงนี้จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมาในเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษงานประจำตรงนี้จะให้ผลตอบแทนในทางที่ดี นะครับได้รับรายได้ที่สูงขึ้นได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้นอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวราศีพฤษภ ส่งท้ายปีเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาในด้านที่สอง ด้านที่สองนี้จะเป็นดวงในเรื่องของการงาน ดวงการงานของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับในเดือนธันวาคมในเดือนนี้ก็ถือว่าการงาน ก็ต้องบอกว่ามีความโดดเด่น เพราะดาวพฤหัสพฤหัสบดีเนี่ยนะครับโคจรทับภพกัมมะคือจรไปทับภพกัมมะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ นะครับก็จะเป็นดังคำกรที่ว่าปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวะจันทร์หุมเมนผ่องแผ้วอีกองค์พระสุริเยนทรงยศ สี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพญาซึ่งตรงนี้นี่นะครับจากคำกรนี้ จะส่งผลให้ในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภท่านจะคิดจะทำอะไรนี่นะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีคนยกย่องนับถือการงานในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีเขาเรียกว่ามีความเจริญก้าวหน้าคนที่ทำธุรกิจกิจการต่างๆก็มีโอกาสได้ขยับขยายในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของเงินทุน ในเรื่องของผลประกอบการสิ่งต่างๆก็จะมั่นคงขึ้น ด้วยการทำงานที่มีความมั่นคงมีการขยับขยายตรงนี้อาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภนี่นะครับ มีภาระงานมีงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นมีงานเยอะขึ้นตรงนี้ท่านจะต้องมีการบริหารจัดการให้มีความเป็นระบบให้มีความเป็นระเบียบเพิ่มมากขึ้น หรือบางคนในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับหรืออาจจะ ลาออกจากงาน ออกจากงานด้วยเหตุผลต่างๆนะครับเป็นทำธุรกิจส่วนตัว นะครับไปเริ่มทำธุรกิจต่างๆตรงนี้ก็ถือว่าการงานของชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับเดือนธันวาคมส่งท้ายปีได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานด้านที่สอง ต่อมาด้านที่สามด้านสุดท้าย เป็นดวงในเรื่องของความรัก ของชาวราศีพฤษภนี่นะครับดาวเจ้าเรือนความรัก หรือดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวอังคาร สถิตในภพปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมีดาวที่ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับสถิตกุมลัคนาร่วมด้วยตรงนี้จะส่งผลให้ในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะคนโสดนี่นะครับมีโอกาสได้ พบเนื้อคู่พบรักโดยเฉพาะอาจจะเป็น รักที่เรียกว่ารักต่างวัยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีอายุมากกว่าท่านนี่นะครับรักต่างวัยนะแต่ส่วนใหญ่ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าท่าน เรียกได้ว่าคนโสดได้พบรักครั้งนี้เนี่ยนะครับ จะได้คนมาเปย์เพิ่มมากขึ้นสามารถเป็นที่พึ่งพา นะครับเป็น ที่พึ่งพาให้กับชาวราศีพฤษภได้มีความโรแมนติกหรืออาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศซึ่งนะครับมันก็มีช่องทางติดต่อสื่อสารมากมายนะครับสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวมีคู่ครองแล้ว ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะทำงานพิเศษ นะครับ มีงานประจำไปด้วยนี่นะครับก็อาจจะทำให้ ไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาให้ครอบครัวแต่ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรมากไม่มีปัญหาอะไรเพราะด้วยความรับผิดชอบความรู้จักหน้าที่ ของตัวท่านเองนี่นะครับจะก็จะทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่แฮปปี้มีความสุขนะครับไร้ปัญหา นะครับส่งท้ายปีได้ดีนะครับในเรื่องของความรักที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับคือดวงชะตาโดยภาพรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินโชคลาภไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภก็จะประมาณนี้ นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ